สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ จากที่แม่หายไป หลายเดือนเลยนะคะ เกือบปีนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์แม่พังเนาะ ก็ทำงานนะคะ นี่เป็นกะหล่ำดอกนะคะ ที่แม่ซื้อมาแบบต้นนะคะ อันนี้คือต้นละบาทนะคะเพื่อนๆ จากต้นกล้าเล็กๆเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ทันมีดอกนะคะ กำลังเริ่มมีดอกนะคะ นี่นะคะ ไหน เริ่มมีดอก แล้วก็แม่ก็มีแบบกะหล่ำปีด้วยนะคะ นี่ กะหล่ำปีก็กำลังเริ่มห่อนะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ปลูกใส่กระถางนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ แม่ก็ซื้อมาทดลองอย่างละสิบต้นนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็ กะหล่ำปีเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็กำลัง ออกดอก เอ้ยไม่ใช่นะคะ กำลัง เอ่อห่อนะคะ ก็เริ่มเริ่มห่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวนะคะ เพื่อนๆ เอ้ยไม่ใช่ แม่พูดผิดอีกแล้ว ผักชีไปเรื่อยนะคะ ไม่ใช่ผักชีลาว นี่จะเป็นต้นหอมนะคะ อันนี้ก็ซื้อมารุ่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยโดนแดดหรือว่าไม่ค่อยได้ปุ๋ยสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยแบบ อืม ต้นเล็กนะคะ นี่ก็เป็นหอมนะคะ หอมแบ่งที่แม่ซื้อมานะคะ จากตลาดก็เอาต้นขั้วเขาข้างล่างนะคะ เอามาปลูกเนาะ อันนี้ก็เป็นผักกูดนะคะ ผักกูดของแม่ก็จะแบบ เขาก็ เหมือนจะตายนะคะ แม่ก็เลยเอามาลง ในในวงล้อใหม่นะคะ ก็เอาดินมาผสมขี้วัวใหม่นะคะ ก็เริ่มฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะกำลังออกแบบนี้นะคะ ผักกูดเนาะ เห็นไหมจะส่องให้ดูทุเรียนนะคะ เพราะว่าแม่เอาน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ราดนะคะ ก็ออกลูกเต็มเลยนะคะ อันนี้เป็นชะนีเนาะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นชะนีนะคะ นี่ค่ะชะนีนะคะ เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เอาเอ่อ อันนี้ก็ เป็นอ่าอะไรนะ ผักปังนะคะ ก็ไปถอนมานะคะ ถอนมาแล้วก็มาใส่ไว้ น่าจะไม่ตายนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาก็สลดหน่อย ก็จะก็จะฟื้นนะคะ อันนี้ก็จะแยก แยกเอ่อผีเสื้อราตรีนะคะ ก็จะแยกไว้เหมือนกัน อย่างนี้นะคะ แยกหัวเขานะคะเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ นะคะ ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวของแม่นะคะ ที่แม่ อ่า อันนี้ไว้ เพาะไว้นะคะ มีทั้งผักสวนครัวแล้วก็ ไม้ประดับนะคะเพื่อนๆ นะคะ คลิปนี้แม่ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ